สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเช้าวันเสาร์เนาะเอ้ยวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์ ฮัตมาตาอันตลาด car boot sale พี่น้อง <laughs> พอดีข่อยก็ได้ของมาน้อยหนึ่งพี่น้องสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะพอได้หายคิดถึง <laughs> มื้อนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องประมาณ สามองศาพี่น้องมื้อเช้านี่สามองศาแต่ความรู้สึกมันติดลบเจ็ดองศาแต่ว่า คันยามมื้อเช้านี่มันสิมีความรู้สึกหนาวกว่ายามกลางเว็นอยู่พี่น้องมื้อเช้านี่หนาวหนาวเนาะ เพราะว่าอันคันสมมุติว่าแดดออกแล้วมันสิบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องมันบ่คือกันกับอัน ไอ้ความแบบอิหยังล่ะอัน ไอ้ ซ้ำกันนะความความหนาวซ้ำกันคันมีแดดออกมันสิอุ่นน่ะนะพี่น้องคันมันบ่แดดออกมันสิหนาวอะนะ มื้อนี้ข้อยสิพามาเบิ่งน้ำแข็งนะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มันหนากว่าเมื่อวานนี่เด้พี่น้อง มื้อนี้มันสิหนากว่าเมื่อวานนี่มื้ออื่นก็สิเริ่ม มื้ออื่นก็สิเริ่มอันอุ่นล่ะพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งอันซ้ำซ้ำมันมี มีปีนี่ล่ะพี่น้องเขาอยู่มานี่สิบกว่าปีแล้วมีปีนี่ล่ะที่มันหนาว หนาวประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องหนาวแบบว่าติดลบนะปกติแล้วมันสิบ่ค่อยติดลบหรอกประเทศอังกฤษเนี่ย มันสิประมาณอย่างเก่งก็ติดลบหนึ่งองศาสอง แต่ว่าปีนี้มันติดลบสามองศาสี่องศามันเป็นปีที่หนาวนะประตูอันประตูหัวกะ ต้องเอาไดร์เป่าผม ต้องเอาไดร์เป่าผมไปอัน อิหยังล่ะ ไปเป่านะ ให้ให้มันให้มันละลายก่อนจั่งเปิดประตูได้พี่น้องมื้อนี้เขามีของมารีวิวให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าข้อยไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งซะก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าข้อยได้หยังมาแหน่เนาะ เดี๋ยวปิดประตูก่อนพี่น้องบึดหนึ่ง ก็ได้บ่หลายปานใดดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็ มีแนวพอได้ให้มาเบิ่งนั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย อันไปก็ไปสวยๆเด้ไปฮอดแปดโมงพุ่นละมันหนาวมันมันแจ้งบ่แจ้งอะนะพี่น้อง มันแบบว่ามันแจ้งสวยเนาะช่วงหน้าหนาวนี่อัน มันสิแจ้งไอ้เริ่มมันจะบ่ซ้ำกันเนี่ยพี่น้องแต่ละเดือนนี่ไอ้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนี่ ไอ้เดือนนี้มันก็สิอยู่กลางๆแน่เนาะเดือนนี้มันก็สิอยู่กลางๆแน่เดือนหน้ามันก็สิ คอยอัน คอยตะเวนจะคอยเป็นปกตินะช่วงหน้า หน้าสปริงสปริงนี่นะพี่น้องช่วงหน้า หน้าใบไม้ผลิเนาะเขาเอิ้น มันก็สิ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกมันก็สิค่อยเลื่อนไปเรื่อยนะพี่น้องเวลาหน้าร้อนมามันก็สิแจ้งโดนหน้าหนาวมันก็สิแจ้งหน่อย <laughs> มาเบิ่งกันเลยดีกว่าพี่น้อง <laughs> เว้าหลายยายห่าง พอน้องเจสสิก้าเราไปได้อันนี้มาพี่น้องแพนดอร่าเนาะ อันละห้าปอนด์พี่น้อง นี่ห้าปอนด์เป็นอัน เป็นตุ่งติ่งมันเนาะเป็นตุ่งติ่งแล้วก็เป็นกำไลแขนพี่น้องห้าปอนด์ เราก็สิไปขายเท่าไหร่สิบปอนด์ยี่สิบปอนด์ละมั้งบ่ฮู้แล้วประมาณเราก็สิขายประมาณยี่สิบนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิอันอันอันนี้ก็สิประมาณหกหกปอนด์แล้วก็สิเป็น เป็นกำไรมันนี่ก็สิเป็นราคาหนึ่งเนาะ ก็ซื้อมาห้าปอนด์ก็ ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องไปสวยๆ ไปสวยๆก็ได้อยู่เนาะ บัดนี้ก็ไปได้อัน เขาเอิ้นว่าเฟรมเนาะ มันเป็นอัน เขาเอิ้นว่าอันเงินน่ะนะพี่น้อง กรอบรูปเงินพี่น้อง กรอบรูปเงินก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งบ่ ซื้อมาปอนด์หนึ่งก็เล่าว่าเราสิไปขายหกสิบปอนด์ มันจะเสเพราะว่ามันเป็นเงินน่ะนะพี่น้องเป็นเงินเป็น antique เนาะก็สิ แต่อาจจะแล้วแต่นะเราตั้งไว้บางเทื่อก็ขายถูกกว่านี้จังซี่นะ บัดนี้ก็เป็นนาฬิกาพี่น้องก็ซื้อนาฬิกา แล้วก็กระเป๋าเงิน แล้วก็ แล้วก็ เข็มกลัด แล้วก็สร้อยพี่น้องแล้วก็สร้อยคอ <coughs> ตอนนี้สามารถอันมันสีคือทองอะนะเขาก็เลยซื้อมา แต่มันอาจสิบ่แม่นก็ได้นะพี่น้องแต่เอามาเพราะว่ามันห้าอันต่อหนึ่งปอนด์แล้วก็เลยตุ้มหูทองข้างหนึ่งมาพี่น้อง หนึ่งปอนด์เนาะสี่สิบบาทพี่น้องห้าอันสี่สิบบาท <coughs> วันนี้ข่อยก็ไปได้อัน ไปได้อันกำไลแขนพี่น้องอันนี้เป็น moonstone บ่อหย่างมัน moonstone บ่หรืออีหยังนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยเอาจะเป็น lapis บ่พอเจสสิกาว่า lapis หรือ moonstone นี่เราบ่แน่ใจ <coughs> มันก็สิปรับเข้าได้พี่น้องปรับเข้าปรับออกได้เนาะนี่ อัน สองปอนด์แล้วว่ะคนขายแล้วว่าสองปอนด์ข้อยก็เลยซื้อมาเนาะ เออออกบ่ได้ซะล่ะ อันนี้มีอันนี้เนาะมีอัน มีตัวนี้เนาะพี่น้องอันบักใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็มีลิง ลิงลอนดอนบ่พี่น้อง ลิงลอนดอน มันสิมีแบบไอ้ก๊อปปี้หลายเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้ของแท้เนาะลิงลอนดอนอันนี้ กับไอ้อันนี้เราว่าสองปอนด์เนาะบัดนี้กับอันนี้ นาฬิกาไมเคิลคอร์สบ่เพิ่น พี่น้อง ไอ้นาฬิกา แล้วว่าห้าปอนด์เนาะตัวนี้เห็นบ่พี่น้อง ก็สิมืดนะจักหน่อยเบิ่งเปิดไฟตัวนี้เบิ่ง เห็นบ่ล่ะเออ มันมืดเนาะอันนี้ล่ะพี่น้อง ไอ้ พ่อเจสสิกาเราก็ขายเท่าไหร่สิบห้ายี่สิบปอนด์ประมาณนี้นะอันเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อไมเคิลนะ ของแท้เนาะพี่น้อง ก็ซื้อมานี่แปดปอนด์พี่น้อง สามอันนี้แปดปอนด์ วันนี้ก็สิมาได้อัน แหวนพี่น้อง แหวนตัวนี้หนึ่งปอนด์อันหนึ่งปอนด์ก็สี่สิบบาทเนาะพี่น้อง หนึ่งปอนด์ตัวนี้แหวน มาลาไค ไปซื้ออัน ไปซื้อจี้พี่น้อง จี้เงินบ่ตัวนี้ หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์จี้เงินมันหน่อยพี่น้อง มือเขาบังเบิด จี้เงินหนึ่งปอนด์ แล้วอันนี้เป็นจี้แพนดอร่าเนาะ แพนดอร่าเขาซื้ออันจอบร้อนมา สิบปอนด์พี่น้องแพนดอร่าตัวนี้ แล้วก็สิเป็นอันตุ่มหู อันนี้ก็สิเป็นมุกนะพี่น้อง ตุ่มหูมุกแล้วนี่เงิน แล้วก็สิเป็นแหวนเงิน แหวนเงิน เดี๋ยว มันติดกันพี่น้องเดี๋ยวเด้อ อันแหวนเงินกับตัวนี้เขาซื้อมาสิบปอนด์เนาะมีหลายอัน นี่ละ วันนี้ก็สิเป็นสร้อยเป็นสร้อยอันนี้เป็น costume เนาะ แล้วพี่น้องมาจากเมืองจีน เขาสิเฮ็ดแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็น <coughs> เป็นบรอนซ์น่ะนะพี่น้องบ่แม่นทองนี่เป็นบรอนซ์ ไอ้มันสิสีบ่ลอก <coughs> มันสิสีบ่ลอกเด้อพี่น้องเป็นบรอนซ์เนาะ เป็นอัน จี้สร้อยพี่น้องบ่ลอกบ่ดำ อันนี้เนี่ยเป็นบรอนซ์นี่ ใส่ เป็นบรอนซ์นี่พี่น้องมันสิบ่ลอกบ่ดำมันสี สีเป็นจังสีเลยเด้พี่น้อง คล้ายๆกับเป็นทองเหลือง แต่ว่ามันเป็นอัน บรอนซ์นี่เขาเอิ้นภาษาไทยว่าหยังเนาะ สำริดบ่เออพี่น้องมีท่านผู้ชมบอกเขาอยู่ว่าสำริดนะพี่น้อง เป็นบรอนซ์บ่ฮึอ๋อบ่แม่นบรอนซ์บรอนซ์มันจะสีออกสีชมพูเนาะตัวนี้น่าสิเป็นอัน เป็นอันทองเหลืองพี่น้องทองเหลืองตัวนี้น่าจะเป็นทองเหลือง อ่ะ ข้อยเห็นอยู่มันบรอนซ์นะมันจะเป็นสีสีออกแดงๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเหลืองๆแดงๆนะสำริดเนาะแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นทองเหลืองพี่น้อง มันเขาก็ใส่ตุ้มหู ใส่ตุ้มหู ตัวนี้พี่น้องแล้วก็ เลยตุ้มหูไอ้ แล้วก็เป็นตุ้มหูทองอันหนึ่งเพื่อพรเจสสิก้าเอาไว้พุ่นแล้วก็ซื้อมา สามปอนด์พี่น้องนั่นล่ะของกับมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าคนมันมาขายบ่หลายข้อยลืมถ่ายให้เบิ่งตอนไปซื้อนะพี่น้องแบบว่ามันลงรถแล้วมันก็ฟ้าวย่างหานะบ่ได้โฟกัสหม้องหั้นเลยเนาะลืมลืมคิดพ้อเรื่องเฮ็ดวิดีโอไปเลยนะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะช่วงนี้ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องก็ บ่ค่อยมีคนมาขายหลายนะซ้ำหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปหมู่บ้านนี่ก็ประมาณซ้ำกันนั่นล่ะคนมาขายเนาะ ประมาณบ่ถึงสิบ สิบล้านบ่เด้อก็นับเบิ่งหนึ่ง สอง สาม สิบกว่าล้านนี่ล่ะคันแม่นข้อยจำบ่ผิดเนาะ สิบกว่าล้านนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ทั้งร้านขายอันนั่นนี่โน่นเนาะประมาณสิบ สิบคันนี่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็สิบกว่าคันนี่ล่ะพี่น้องประมาณนี้ เพราะว่าหน้าหนาวนี่มันหนาวนะพี่น้องแต่ว่าอาทิตย์หน้ามันจะเริ่มอุ่นพี่น้องเริ่มอุ่นในที่นี้หมายถึงว่าประมาณสามองศา ถึงสิบองศานี่ถือถือว่าบ่บ่หนาวแห้งพี่น้องเพราะประเทศอังกฤษจะจะอยู่ประมาณนั่นล่ะพี่น้อง คันสมมุติว่าติดลบหนึ่งองศาสององศานี่ อ่าหนึ่งหนึ่งองศาสององศานี่ถือว่าปกติแต่ว่าปีนี้มันหนาวสามองศาสี่องศามันหนาว ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะมันก็เลยหนาวแห้งกว่าทุกปีเนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ